วัสดีครับ วันนี้มากินเมนูทุเรียนตามด้วยบิงซูนะครับราดซอสด้วยนมข้นหวานนะครับฉ่ำๆไปเลย เนื้อทุเรียนเป็นแผ่นๆมาเลยนะครับนมเยอะมากเลยนะครับอุ้ยน้ำลายไหลแล้วไม่ไหวแล้วนะครับ ตามด้วยเมนูต่อไปนะครับไอติมทุเรียนกะทินะครับและลอดช่องทุเรียนเขียวขจีน่าทานมากให้ทุเรียนมาเป็นแผงเลยนะครับฉ่ำๆเมนูที่สั่งวันนี้จะมีข้าวผัดปูข้าวผัดอเมริกันมีไก่ทอดด้วยผักเครื่องแกงกุ้งตัดเลี่ยนน่าทานข้าวเหนียวทุเรียนมาพอดี แต่ละเมนูน่าทานมากตอนนี้อดใจไม่ไหวแล้วนะครับ
เดี๋ยวเรามาลองชิมนะครับ บิงซูทุเรียนเป็นยังไง มันจะมีไอติมอยู่ข้างบนด้วยนะครับอันนี้ โอ้ยมันตกแล้ว ไอติมก็เป็นไอติมทุเรียนด้วย อันนี้จะเป็นไอติมทุเรียน
มี texture ถั่วอยู่ข้างบนด้วยนะครับ
อุ้ยไอติมมันจะมีลอดช่องไปด้วยนะครับ นี่โอเค นี่เดี๋ยวเราไปชิม ไอติมทุเรียนมีลอดช่องไปด้วยนะครับ
ทานไปแล้วมีความหอมละมุนของกะทิ
นี่เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับ
ก็มีรสชาติทุเรียนเข้ากันมาก
กินนะครับตัวนี้ ข้าวเหนียว
ทุเรียนก้อนใหญ่ๆเลยครับ เต็มปากเต็มคำ เดี๋ยวลองทุเรียนอย่างเดียวนะครับ มีความกรอบแล้วก็มันนะครับ ตามด้วยข้าวเหนียวทุเรียนนะครับ เดี๋ยวเราราดกะทิก่อนนะครับ
มากเลยนะครับ
ดูน่าทานมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะครับ ว่าข้าวเหนียวมันจะเข้ากับทุเรียนไหมครับ แล้วก็จะมี signature ก็จะโรยด้วยถั่วด้วยนะครับ แล้วก็มีไอติมกะทิถ้วยหนึ่งนะครับ เอาไว้กินด้วยกัน มันจะคู่กันนะครับ และรสชาติมันจะได้อร่อย บรรยายไม่ถูกเลยนะครับ ถ้าใครใส่ของหวานแนะนำเลยนะครับ ตามด้วยไอติมนะครับ เข้ากันมากเลยจะมีความเย็นแล้วก็สดชื่น
ความอร่อยทุเรียนนะครับ
แล้วก็มี signature ของเนื้อทุเรียน แล้วก็ข้าวเหนียวนะครับ แล้วก็ถั่ว กินไปแล้วรู้สึกรสชาติมันเข้ากันอร่อยนะครับ
เนื้อทุเรียนหวานมากเลย อร่อยแล้วก็กรอบ แล้วก็ข้าวเหนียวมันก็ไม่ได้หวาน แล้วก็มันมีท็อปปิ้งด้วยอร่อย ใช่เนื้อทุเรียนมันเป็นไก่ฉีกด้วยนะ มันไม่ได้เละเกินไปนะ มัน ฉ่ำ
ทุเรียนมีความมาตรฐานมากเลยนะครับ ไม่นุ่มจนเกินไป ไม่แข็งจนเกินไปนะครับ แต่กรอบนุ่มในทุกลูกเลยนะครับ
เดี๋ยวมาลองชิมลอดช่องทุเรียนกันนะครับ โอ้เนื้อ ทุเรียนเขาอร่อยอะทุเรียนเขาแบบเป็นไก่ฉีกอะไม่ได้เละ
พิกัดที่อยู่นะครับ ร้านมาตะอันยะลา มีขายเนื้อทุเรียนเป็นขีดด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อ support ผมด้วยนะครับ